สวัสดีครับพี่น้องชาวดีออทุกคนนะครับก็เชื่อว่าพวกเราทุกคนก็มีความสุขใช่ไหมครับหลังจากที่เรากลับมาจากค่ายที่จังหวัดกระบี่ใช่ไหมครับก็เป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่ค่ายเราเนี่ยจัดได้อย่างสนุกสนานแล้วก็ฟื้นฟูมากนะครับ เชื่อว่าหลายคนนะครับก็น่าจะเคยได้ยินคำพยานชีวิตของผมในเรื่องของค่ายใช่ไหมครับว่าผมพูดทุกครั้งนะครับไม่ว่าผมจะพูดคำพยานที่ไหนเนี่ยผมไม่เคยขาดการไปค่ายของคริสตจักรเลยตั้งแต่มีมาตั้งแต่ตั้งแต่มาผูกพันตัวกับคริสตจักรดีออนะครับก็มาค่ายตลอดแล้วก็จะมีพระพรหลังค่ายเกิดขึ้นตามมาเสมอนะครับซึ่งปีนี้นะครับผมก็เห็นว่าเอ๊ะมีพี่น้องหลายคนนะครับก็ได้รับพระพร ต่างๆนานากันไปแต่ผมก็ไม่ได้รู้สึก ซีเรียสอะไรนะครับเพราะผมวางใจพระเจ้าว่าพระเจ้ามีเวลาของพระองค์แหละ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอ๊ะปีนี้หลังจากค่ายเนี่ยพระพรจะออกมาในรูปแบบไหนก็มีอยู่วันหนึ่งครับผมก็มานึกขึ้นได้อยู่ๆครับเพื่อนผมซึ่งสอนอยู่ที่กรุงเทพนะครับก็ โทรมาหาผมแต่ผมก็ไม่ได้รับสายนะเอ๊ะมันมีเรื่องอะไรหรือเปล่าผมก็เลยโทรกลับไปหาเพื่อนก็คือเพื่อนผมเนี่ยเขาสอน อยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมครับแล้วก็เขาจะสอนอยู่วิชาหนึ่ง ก็เลยแบ่งโหลดการสอนให้ผมครึ่งหนึ่งแปดสัปดาห์ ผมถามไปถามมาก็ปรากฏว่า พี่น้องทราบไหมครับแปดสัปดาห์ที่ผมสอนเนี่ยเป็นการสอนออนไลน์ ก็คือผมไม่ต้องไปที่กรุงเทพเลย อันที่สองสอนทุกวันเสาร์โอ้โหเข้าทางคริสเตียนอย่างเราเลยเพราะว่าเราไม่แตะวันสปาโตถูกไหมครับสอนวันเสาร์อีกต่างหากสาม มีเนื้อหาให้หมดเลย <laughs> ก็คือผมไม่ต้องไม่ต้องเตรียมเนื้อหาผมแค่อ่านแล้วก็ไปสอน และที่สำคัญคือชั่วโมงละ หนึ่งพัน ครับแปดสัปดาห์ ก็ตกอยู่เกือบ ห้าหมื่น นะครับก็รู้สึกโอ้ ขอบคุณพระเจ้าเนาะแล้วผมเพิ่งก็มาเพิ่งมานึกขึ้นได้เออใช่ เราเรากำลังรอพระพรหลังค่ายนี่อุ้ยต้องเป็นอันนี้แน่เลยนะครับก็เลยอยากขอบคุณพระเจ้าครับที่พระพรใหญ่หล่นลงมาผมก็เชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรพี่น้องเช่นเดียวกันเหมือนที่พระเจ้าอวยพรผมนะครับพระพรหลังค่ายและเชื่อว่าปีหน้าใช่ไหมครับที่เราจะไปกาญจนบุรีด้วยกันในค่ายปีหน้าก็จะมีพรตามมาแน่นอนก็อยากหนุนใจพี่น้องทุกคนนะครับในการที่เราเก็บเงินนะครับในการที่เราจะไปค่ายแล้วก็ฟื้นฟูในค่ายและยิ่งกว่านั้นนะครับอยากให้มองว่าการไปค่ายเนี่ยเรารับพระพรเรารับการฟื้นฟูแต่พระพรหลังจากนั้นเนี่ยขอเป็นผลพลอยได้แล้วกันครับความสำคัญอยู่ที่เราไปค่ายกันเถอะเจอกันค่ายปีหน้าที่กาญจนบุรีครับสวัสดีครับ